วิธีการเรียกรายงานสรุปรายการเบิกจ่ายของหน่วยงาน ในระบบ New GFMIS Thai เพื่อให้ส่วนราชการสามารถดำเนินการตรวจสอบข้อมูล การขอเบิกเงินจากคลังของหน่วยงานในแต่ละเดือน เข้าใช้งานในระบบ New GFMIS Thai โดยการล็อกอินด้วยโทเค็นหรือ User ไอ ดี เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักแล้ว กดเลือก ระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบเบิกจ่าย เลือกรายงานสรุปรายการเบิกจ่ายของหน่วยงาน เอ็น เอ พี อันเดอร์สกอร์ อาร์ พี ที ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง จากนั้นให้ใส่ข้อมูลของหน่วยงาน คือ รหัสหน่วยงาน ปีบัญชี รหัสพื้นที่ รหัสหน่วยเบิกจ่าย วันที่บันทึก โดยการกำหนดวันที่แรก และวันที่สุดท้ายของเดือนที่ต้องการเรียกรายงาน ทั้งนี้ท่านสามารถระบุวันที่เรียกรายงานได้ไม่เกิน สามสิบเอ็ด วัน จากนั้นกดแสดงรายงาน เพื่อแสดงรายงานสรุปรายการเบิกจ่ายของหน่วยงาน รายละเอียดของรายงานจะมีสองกรณีคือ กรณีจ่ายตรงผู้ขาย และกรณีจ่ายผ่านส่วนราชการ ท่านสามารถบันทึกรายงานที่เรียกได้ทั้งสองแบบ คือไฟล์ Excel และไฟล์ พี ดี เอฟ หากมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด กลุ่มงานระบบการคลัง ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง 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 แปด หก และ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก ได้ในวันเวลาราชการค่ะ